ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษา Channel นะคะ อันนี้เราต้มก่อไฟนะคะ ภาษาจะต้มเห็ดนะคะ เห็ดก็ได้ไม่เยอะนะคะ วันนี้ถึงกิโลหรือเปล่าไม่รู้นะ ประมาณเท่าเมื่อวานนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะเห็ดกับดอกงามงาม เอฟ ซี ดอกเล็กนะคะ มันเพิ่งจะออกนะ เริ่มออกอีกนะคะ นี่ดอกสวยๆเลยนะคะ สวยๆสะออนดอกเห็ดพี่น้อง มีแต่รุ่นนี้นะคะ สวยเลยนะคะ นี่ดอกตุ้มๆนะคะ โอ้ยต้มเห็ดไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำนะคะ คั้นหน่อไม้ดองนะคะ เอาออกจากน้ำก่อนพี่น้อง หอมกินมาไม่ดองแล้วหอมห่วยๆ เห็นไหมคะเราแช่น้ำเปล่าไว้มันก็นิ่มนะคะอ่อนนิ่ม ไม่ต้องแช่เกลือนะคะแช่น้ำเปล่าๆ เราก็จะ ใส่เกลือนะคะ เกลือเราก็กะเอานะคะ เกลือกับเบิดสิได้ไปซื้อเกลือ พอนะคะใส่แค่นี้พอนะ ใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเค็ม เราก็คั้นไปนะคะ คั้นจนหน่อไม้นิ่มนะคะ อันนี้เป็นนอย นี่แหละสูตรของเรานะคะไม่ได้มีอะไรมากมายใน เอฟ ซี นะคะ คั้นใส่เกลืออย่างเดียวนะคะ แช่เราก็แช่น้ำเปล่านะคะ เอาหน่อไม้อ่อนๆนะ เอฟ ซี หน่อไม้ภาษาจะไม่เอาแข็งนะคะจะเอายอดอ่อนๆมันเลยนะคะ เวลาคั้นนะคะมันก็จะนิ่มนะคะ เอฟ ซี แล้วก็เสร็จแล้วนะคะเราก็เตรียมบรรจุนะคะใส่ขวดเลยนะคะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าจะได้กี่ขวดนะคะ ขวดล้างแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเอาหน่อไม้ใส่ก่อนนะคะ เราจะยังไม่ใส่น้ำนะคะ ใส่ขวดมันจะได้กินนานนะ เอฟ ซี ใส่กับปุกมันดำนะคะภาษาทำปีที่แล้วก็ได้ทิ้งหมดเลย ได้แกงสองสามครั้งนะคะ นอกนั้นดำหมด เดี๋ยวภาษาก็จะไปเททิ้ง จะได้ถึงห้าขวดไหม แขกลงพี่น้อง นี่แหละหน่อไม้ภาษานะคะ จะไม่ค่อยมีน้ำนะคะ ที่เราจะเอา หน่อไม้ใส่ก่อนเลยนะคะ แน่นเปี้ย เรายัดจนแน่นเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ แล้วค่อยมาใส่น้ำนะคะ เราจะไม่ค่อยเน้นน้ำเท่าไหร่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดขวดไว้นะคะ ได้แล้วหนึ่งขวดนะคะ หนึ่งขวดแล้ว เสร็จแล้วนะคะ รอบนี้ได้สามขวดนะคะ เอฟ ซี ขาวจูนพูนพี่น้องหน่อไม้นะคะ นี่ไว้เป็นปีก็ยังขาวเหมือนเดิมแบบนี้เลยนะคะ นะก็บอกเลยนะคะ สูตรเราไม่ได้มีอะไรนะคะ คั้นใส่แต่เกลืออย่างเดียวนะคะ เสร็จแล้วก็จะรอล้างเห็ด แล้วก็เที่ยงเที่ยงนะก็จะตำถั่ว ไป กินข้าวเที่ยงกับลุงเสือที่นานะคะ เอฟ ซี ภาษาก็ยังจะได้กลับไปนาอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็มา ต้มเห็ดมาคั้นหน่อไม้นะคะ ก็เดี๋ยวจะไปหาดูนะคะ หน่อไม้ที่นานะคะ ไปหาดูหน่อไม้ไผ่บ้านนะคะ เอามานะคะแล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทีละสองสามขวดไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะลงนานะจนกว่าจะดำนานะคะ เพราะว่าถ้าช่วงดำนาภาษาก็จะไม่มีเวลาทำนะคะ เพราะว่าต้องเร่งดำนาอย่างเดียวนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่วยดูคลิปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่างน้อยห้านาทีหกนาทีขึ้นไปนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ